ครับทีนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับว่า
สวัสดีครับ ตัวนี้ที่ทุกท่านเห็นก็คือตัวนี้คือ วิทยุเทปนะครับยังเล่นได้อยู่นะครับ เครื่องตัวนี้ น่าจะ25 ปีขึ้นได้ 25 ปีขึ้นได้ ยังเล่นได้อยู่ผมเปลี่ยนสายพานมาแล้วใช้ได้แต่ที่ท่านเห็นก็คือ power bank แน่นอนครับว่า ผมจะให้วิทยุเครื่องนี้เล่นจาก power bank แล้วก็ปกติวิทยุเครื่องนี้ก็จะสามารถใส่ถ่านได้นะครับจากข้างหลัง ใส่ถ่านจากข้างหลังได้ แต่ด้วยเหตุที่ว่า ถ่านมันถ่านก้อนใหญ่แล้วมันตัวนี้มันหาซื้อยากละ เราอยากให้มันเป็น portable มากขึ้นสามารถหิ้วไปแล้วก็ฟังเพลงได้ เรามี power bank ทีเนี้ยตัวนี้จะเวลาใช้ถ่านมันจะใช้ ถ่าน 6 ก้อน จะได้โวลต์อยู่ที่ 9 โวลต์ เราก็จะมาทีนี้เราก็จะไปหา อะแดปเตอร์ที่มันจ่ายไฟ 9 โวลต์ได้ก็คือตัวนี้ แน่ ตัวนี้ เป็นอะแดปเตอร์ 9 โวลต์ชื่อมันนะครับเวลาค้นหามันจะชื่อว่า Power Converter Line นะครับ Power Converter Line แล้วก็พิมพ์คำว่า 9 โวลต์ ทุกท่านก็จะได้ตัวนี้ออกมา จะมี 12 โวลต์ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถพูดง่ายๆคือตัวนี้มันใช้งานหลากหลายมากสามารถไปจ่ายให้ตัวเอฟเฟกต์กีตาร์ได้แต่ว่าจะต้องเปลี่ยนขั้วนะครับเพราะเอฟเฟกต์กีตาร์ข้างในจะเป็นขั้วลบ แต่ตัวนี้ข้างในเป็นขั้วบวก เดี๋ยวจะพาแกะทำตัวจ่ายกีตาร์อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะใช้ตัวนี้จ่ายให้กับวิทยุเทปตัวนี้ โดยเราจะไม่ใช้สายตัวนี้ละเดี๋ยวจะตัดสายตัวนี้ออก และเราก็จะ เปิดเครื่อง จะบัดกรีสายไฟออกมาจากขั้วบวกขั้วลบของฐานข้างในออกมาให้มันมาห้อยสายไว้ แล้วเราก็จะเชื่อมเข้ากับตัวสายตัวนี้เรา แล้วก็เสียบ power bank จ่ายโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย แล้วก็จะเชื่อมสายไฟเข้านะครับ นี้เราจะตัดสายอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะต่อเข้ากับตัวสายไฟที่เราต่อออกมานะครับ ตัดเลยครับ เราใช้ตัว สายหดอันใหญ่เอาไว้ลวกสายนะ ลวกสายอันเล็กแบบนี้ ใช้ฟันเลยนะ สวัสดี สวัสดีโอเค แดงแดงครับ แดงแดง เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาทดสอบกัน ทดสอบกัน ทดสอบกันนะครับ ได้ไหม
เธอคงไม่รู้ เธอคงไม่รู้ ว่าแม้มันจะนานสักเท่าไหร่
นะครับ ดูปิดดูนะ
เก็บสาย
ปิดเปิด
ยังจำเธอไว้ ยังคงจำเธอไว้ ถึงแม้เธอจะอยู่ไกลแสนไกล
วน ถอด สาย ใส่เลยนะ ถอด ใส่ ใช้ได้เลยครับเสียงดีเสียงดังมาก โอเค นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับการ ใช้ power bank จ่ายให้กับวิทยุเทปโดยผ่านอะแดปเตอร์ 9 โวลต์ตัวนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เก็บสายนะ เก็บสาย เสร็จเรียบร้อย เรามาใช้งานนะครับ มา แล้วก็เจาะรูหน่อยนะ เห็นไหม เสียบ
คำว่าคน ก็แปลว่าปนกัน ชื่ออย่างนั้น ก็เพราะเป็นอย่างนี้ คนกับคนอยู่ปนกันทั้งร้ายและดี
เลือกใช้โอเค เลือกใช้นะ เก็บสาย โอเคเรียบร้อย นะ ยังไม่เปิดวอลลุ่มนะ เปิดละตอนนี้เทปเดินละ ยังไม่เปิดวอลลุ่ม กินกระแสไปที่ 0.2 แอมป์หรือ 280 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือใช้ได้นะฮะ ไหนเปิดเสียง ก็โอเคครับใช้ได้ฮะ ปิดเครื่องนะ ปิดเครื่องกระแสก็หาย มีแต่โวลต์จ่ายออกจาก Power Bank เท่านั้นนะครับ โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณที่ 350 มิลลิแอมป์ ในการ เปิดใช้งานวิทยุเทป เครื่องนี้นะครับ National